เกียร์ช่วงหนึ่งสองสามเนี่ย จะชิดนะครับ จะชิด ฉะนั้นถ้าเกียร์ชิดมากเรา อ่า เราอาจจะเสียเปรียบรถ อ่า พวกรถออโต้อะไรประมาณนี้นะครับ ที่เขาลากได้ทีเดียวแล้วเขาขึ้นเลยนะครับ ของเรา Razer สองสองศูนย์เนี่ย จะเสียเปรียบเรื่องช่วงเกียร์นิดนึงนะครับ แต่พอขึ้นสี่ห้าหกได้อย่างเงี้ย เราอาจจะ มีลุ้นนะครับที่จะแซงเขาได้นะครับ โอเค ขึ้นอยู่กับรุ่นด้วยนะ <laughs> นี่ครับ สภาพการจราจรตอนกลางคืนเนี่ย ถือว่าคล่องตัวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกียร์หนึ่งนะ ผมจะงัดเกียร์ว่างเนี่ยผมจะงัดขึ้นมานิดนึง เห็นไหมฮะ แล้วก็เราค่อยเบรกนะครับ อ่า ทีนี้เหยียบลงเกียร์หนึ่งแล้ว ไป ข้างหน้าไฟแดงนะครับ ผมจะทำการเชนเกียร์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่า คอยดูนะครับ อ่า อันนี้นี่ครับ โอ้ สวัสดีครับ เจอ Razer นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขี่ตาม Razer กันดู มาเลยครับ มาดู มาดู คราวนี้เจอแฝดนะ เป็น เป็นความบังเอิญมากๆเลยนะครับ มาเจอกันได้ยังไงไม่รู้นะ ไม่รู้ว่า รู้จักกันหรือเปล่านะครับ เอ่อ จะไปแถวไหนกันก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองขี่ตามกันดูสักนิดนึงเล็กน้อย ไปขี่ตามดู โอ้ เสียจังหวะ ขอขี่ตามหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหน ขอตามถ่าย ขอตามถ่ายนะครับ Razer เนี่ย ถ้ามองจากข้างหลังเนี่ย ดู ดู ดูสวยนะ ไฟท้ายเนี่ย มันเป็นไฟท้ายแบบ day daylight เนี่ย ถ้าจะเรียกกันนะครับ daylight ไฟท้ายนะครับ ที่เป็นสีแดงนะฮะ ตอนกลางคืนนี่จะดูสวยนะครับ ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะ จากเพจ SJ Shop นะครับ หรือว่าช่อง YouTube SJ Channel นะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ยังไงก็ทักทายกันด้วยนะครับ รู้สึกป้ายทะเบียนร้อยเอ็ดเนี่ย ไม่รู้ว่ามาจากร้อยเอ็ดหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าถ้ารู้จัก SJ Shop นี่ก็ดีเลยนะครับ <laughs> คงรู้จักกันอยู่ ขอขอตามหน่อยแล้วกัน ขอตามหน่อยแล้วกัน โอ้ ไปไหนเนาะไปไหน คงตามได้ไม่ไกลมากนะครับ <laughs> คงตามได้ไม่ไกลมากนะ เพราะว่าเราก็มีธุระไปอีกทางหนึ่งนะครับ อ่า ตามดูหน่อย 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 <laughs> โอเค ทักทายกันเรียบร้อยนะครับ แยกจากกัน ไม่รู้ว่ารู้จักกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
Reach. You can reach.